จัดไฟแนนซ์นี่แทบจะไม่ต้องดาวกันเลยทีเดียวสำหรับรถคันนี้ ผมไม่ค่อยเจอในรถคันไหน ไม่เคยเจอเลยว่ะเพิ่งเจอในรถคันนี้ที่ สวัสดีครับ ผมพบกับแขกจากเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคย จากพี่บึกอึ่งอ่างคาเยนไปแล้ว ผมเอา BMW แบบพี่บึกมาให้อีกคันหนึ่งเลย คือเจ้า BMW X5 ช่วงนี้ตระกูล SUV กำลังมานะครับกำลังเข้าหน้าฝนคนก็มาหา SUV เยอะเลย เดี๋ยวเรามาดู SUV ตัวใหญ่ของทาง BMW บ้างดีกว่าว่ามันจะน่าสนใจแค่ไหน เครื่องยนต์ของเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซี 4 สูบนะครับ 218 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ที่เป็นเกียร์ 8 speed ออโต้ของทาง BMW ก็จะทำให้รถคันนี้นะครับผมมีความอัตราการเร่งเนี่ยค่อนข้างดีเลย แล้วก็ โดยที่ว่ารถของเขาเนี่ยได้เป็นเครื่องดีเซลแล้ว เขาก็จะมีอัตราการสิ้นเปลืองที่ดีมากกว่าเดิมด้วย เพราะว่าเครื่องดีเซลตัวนี้นะครับผมสามารถประหยัดน้ำมันได้ถึงประมาณนะครับคร่าวๆอยู่ประมาณ 10 ปลายๆกิโลลิตรเลยประมาณ 18 19 20 โลลิตร ถ้าคนเหยียบแบบไม่ได้ใช้คันเร่งเยอะนะครับผมทะลุ 20 ยังพอมีได้เลย รถคันนี้มันจะเป็นรถแบบ S-Drive ก็คือขับ 2 และถ้าเป็นขับ 2 เนี่ยนะครับ มันก็จะกินน้ำมันน้อยลงทำให้ตัว X5 คันนี้เนี่ยหลายๆ คนชอบนะ มันเป็นรถ Entry ก็จริง แต่หลายๆ คนไม่ได้มองว่าเราต้องใช้ไปถึง 30D หรือ 45E อะไรขนาดนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ขายดีมากๆสำหรับ X5 เขาก็จะได้ไฟที่เป็นไฟแบบไบซีนอนมาให้ แต่ว่าเป็นไบซีนอนข้างในและมีตัว LED Daylight ให้ด้วยนะครับ ซึ่ง LED Daylight ตอนนี้แดดจ้าๆเลยมองไม่ค่อยเห็น แต่เวลาเราขับไปบนท้องถนนนะ เวลาเรามองไฟมองหลังกระจกมาเนี่ย เราจะเห็นแบบทรงของเขาเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็น BMW เพราะว่าเขาจะเป็น LED Daylight แบบวงกลม 2 อัน และแน่นอนโดยที่ว่าเป็น BMW อีกเขาก็จะมี kidney grille ที่ มีความโดดเด่น ดูเท่ดูสง่านะครับผมและนี้ก็จะเป็นคิ้วแบบเดิมๆ ก็ยังจะเป็นสีเงินอยู่ ใครอยากเอาไปแต่งเพิ่มก็สามารถทำได้กันชนหน้าของ BM X5 คันนี้ผมชอบอีกอย่างเลยคือความใหญ่ของเขา โดยที่ว่า X5 เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างใหญ่แล้ว เขาทำดีไซน์เนี่ยมาบึกบึนเหมือนกันเลยทำให้ข้างหน้าเนี่ยดูเท่ดูเป็นรถถังขึ้นมาเลย แล้วก็ตัว hood นะครับหรือว่าตัวฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็ทำมาใหญ่มากมาเลย แล้วข้างๆของเจ้ารถ BM คันนี้ Standard เขาก็จะให้ล้อแบบ 19 นิ้วมาก็จะเป็นล้อ two-tone สี two-tone สวยงามมาก และรถ X5 นะครับจะมีความสูงค่อนข้างเยอะเลย ดูความสูงของรถคันนี้ เอาแค่ซุ้มล้อ ซุ้มล้อยังเหลืออีกเยอะเลย แล้วดูความสูงครับ X5 เนี่ยเขาทำออกมาสูงมาก ก็จะดีต่อการเอาไปเที่ยวต่างจังหวัดเอาไปลุย บางคนที่ขับ X5 คงไม่ได้ลุยขนาดนั้น แต่ขับในเมืองก็จะมีความนุ่มความสบายขึ้นมา และข้างๆนะครับดีไซน์ของเขาตรงนี้ก็จะมีตัวดักลมมาให้ ก็ซึ่งจะเพิ่มความเท่เข้าไปอีกด้วย และใช้งานได้จริงนะครับ บางที่มันจะเป็นดักลมหลอกเฉยๆเอาไว้เท่ แต่ตัวนี้เนี่ยมันช่วยเรื่อง aerodynamic ข้างๆ ตัวรถคันนี้ขอให้ดู dimension ของเขาดูความใหญ่ของเขา ดูความเท่ของเขา มันใหญ่จริงๆนะครับ มันดูแบบเหมือนอารมณ์แบบมาเฟีย อารมณ์มาเฟียเล็กๆ แต่โดยที่ว่าคันนี้ได้โทนสีขาวปุ๊บอ่ะ มันก็จะหาย aggressive ไปนิดนึง ออกแนวแบบสว่างๆหน่อย และมีออปชั่น Comfort Access มาให้นะครับ สามารถล็อกรถเปิดล็อกรถโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้ ข้างหลังของเขาก็จะเป็นแบบ SUV สไตล์ปกติธรรมดา แต่ผมชอบดีไซน์ของเขาตรงที่ไฟนี้ด้วย ไฟของเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ทาง BMW เลย คือเห็นปุ๊บคุณรู้เป็น BMW แน่ และกันชนล่างของเขานะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดูโอเคเลย สมส่วนกับตัวรถ ตัวท่อไอเสียก็จะเป็นท่อคู่เป็นท่อคู่แท้ตามสไตล์ BM อยู่แล้ว BMW ชอบทำท่อแท้นะ ไม่ค่อยมีแบบดีไซน์ออกมาหลอกหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยที่ผมชอบในตัว BMW X5 คือฝาท้ายของเขาที่มีค่อนข้างสูงและใหญ่มากนะครับ เก็บของได้สะดวกและไม่พอ คุณจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันยังมีแง่งตรงนี้อยู่ ไอ้แง่งเนี้ยเราสามารถเปิดลงมาได้อีก เป็นเหมือนกับแบบ cab อะเหมือนรถกระบะคือลงมาได้อีกนิดนึงเราก็สามารถนั่งได้นะ แต่ว่าอย่านั่งกันหลาย ๆ คนนะ ก็ระวังหน่อยเพราะโช้คของเขาก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้น แต่ข้อดีของการเปิดลงมาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเรานั่งหรืออะไรยังไง คือเป็นการที่เวลาเรายกของแล้วสไลด์ของลงไป มันจะ ระนาบเดียวกันกับตัวรถ ถ้าคุณปิดอยู่อย่างนี้อยู่อะมันต้องยกเข้ายกออก แต่อันนี้คือสไลด์ไปได้เลย และสไลด์ไปไม่พอ รถคันนี้ยังสามารถพับเบาะได้อีกด้วย แล้วเป็นการพับแบบ3 way ได้เลยนะครับผม พับทีละเบาะได้อย่างนี้เลย แล้วก็สามารถพับอีกอันหนึ่ง ซึ่งพับลงมาปุ๊บเนี่ย โอ้โห การใส่ของของรถคันนี้นี่ ไม่ต้องห่วงเลย สบายสบาย เดี๋ยวเรามาชมภายในของเจ้า X5 คันนี้ แต่อยากให้เห็นไซส์ในการขับ คือขึ้นรถขึ้นมาไซส์ X5 เนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างไซส์ใหญ่มากๆนะครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยผมนั่งโป๊ะเนี่ยผมยังเหลือพื้นที่เยอะเลย ทั้งที่คอนโซลหรือว่าดีไซน์ภายในทุกอย่างเขาทำมาใหญ่แล้วนะ แต่เข้ามาปุ๊บเนี่ยพื้นที่ของตัวเบาะเองข้างหน้าเนี่ยก็ยังใหญ่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเบาะที่มีไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ หรือว่า space บนหัวผม space ข้างๆเนี่ยมันเหลือเยอะมากก็จะมีหลืบหลุมดำนะครับหลืบหลุมดำค่อนข้างเยอะ ใครที่ชอบทำของตกข้างๆเนี่ยมีรูเยอะเลย ก็ต้องมีของอะไรมาอัดหน่อยเพราะว่า space ของเขาเนี่ยมันมีเยอะมากๆ แล้วก็ตัวเบาะเองพูดถึงเบาะแล้วเบาะของเขานะครับก็จะมีความใหญ่ และตัวเบาะเองก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าแบบเต็มตัวด้วย ซึ่งส่วนตัวนะครับผมส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบเบาะ BM อันนี้มาก เพราะว่าตัวผมใหญ่อะผมนั่งแล้วผมรู้สึกสบายอ่ะ มาต่อกันที่เรื่องดีไซน์อีกนิดหน่อยนะครับรถคัน BMW คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะสีน้ำตาล แล้วก็ trim ของเขาก็จะเป็น trim ลายไม้นะครับผมก็จะเป็นลายไม้รอบคันเลย สวยมากๆ แล้วก็ตัวคุณภาพของ X5 คันนี้ก็ไม่แพ้ Porsche เลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยแทบจะเป็นหนังหุ้มหมดเลย คือจะเจอพลาสติกในตัวรถคันนี้น้อยมากๆ และทุกอย่างรู้สึกแน่นหนานะครับผมไม่ได้รู้สึกว่ามันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรเลย จอนี้นะครับก็จะมีออปชั่น กล้องถอยมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็พร้อม park sensor หน้าหลังมาให้ด้วยเลย อันนี้ก็จะเป็น standard มากับตัว X5 คันนี้ ต่อมาระบบ iDrive แน่นอนผมเคยพูดมาตลอดว่า iDrive ของทาง BMW เป็นจอที่ฉลาดหนึ่งอย่างเลย และเล่นได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth USB CD AUX สามารถเล่นได้หมดเลย และอีกหนึ่งฟีเจอร์หลักๆ ที่ผมชอบดูนะครับ เวลาเรามาซื้อรถด้วย แต่เวลาเราไปซื้อป้ายแดงอ่ะเราไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เวลามาซื้อมือสองอ่ะมันสำคัญมาก เพราะว่าตัวรถคันนี้เราสามารถดู Service History ของตัวรถได้ว่ารถคันนี้เคยเข้าศูนย์ หรือเข้ารับบริการมาช่วงไหนบ้าง และกิโลเมตรเท่าไหร่บ้าง และวันที่เท่าไหร่บ้าง อย่างเช่นคันนี้นะครับ วิ่งมาประมาณ 114,000 กว่านะครับเนี่ยเพิ่งเข้ามาล่าสุดเมื่อเดือน 5 นี้เองวันที่ 20 เดือน 5 เข้าเช็คทำอะไร เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนทุกอย่างตรงนี้ ตามนี้มันบอกหมดทุกอย่างเลย อันนี้ดีมาก แอร์ตัวนี้ก็เป็นแอร์แบบระบบ Dual Climate Control สามารถปรับอิสระได้ 2 ฝั่งนะครับผมลงมาอีกก็จะเป็นตัวบังคับวิทยุไม่ว่าจะเป็นเพิ่มลดเสียงอะไรก็จะอยู่ตรงนี้ใส่แผ่น CD นะครับ เกียร์นี้ก็รูปลักษณะอยู่ในรถ BM เกือบทุกคันเลยนะครับ ก็จะเป็นเกียร์แบบนี้หมดแล้ว มี iDrive ขนาดใหญ่ มีตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ มี Auto Hold มีที่ปรับตัวระบบการขับขี่ มี Eco Pro มี Comfort แล้วก็มี Sport ให้เลือกเล่น หน้าปัดก็จะเป็น Analog Digital นะครับผม ตัว Analog ก็จะบอกทั่วไปนะครับ อย่างเช่นความเร็วนะครับ รอบเครื่องน้ำมัน ความร้อน ส่วนดิจิตอลมันก็จะบอกเรื่องน้ำมันที่ลึกเข้าไปอีก อย่างเช่น กี่กิโลถึงหมด หรือว่า trip A trip B อัตราการสิ้นเปลืองก็จะอยู่ในตัวดิจิตอลข้างล่างนี้หมด พวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดาของทาง BM นะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction ไม่มี paddle shift เนาะถ้าเกิดมี paddle shift ต้องเป็นตัว M Sport และอยากให้เห็นกิมมิคเล็ก ๆ น้อย ๆ ตรงนี้นะครับ คือช่องแอร์ของเขา คือปกติช่องแอร์มันปรับได้แค่อันเดียว นี่ดูความใหญ่ของรถ X5 คันนี้คือผมมองว่าไอตัวคอนโซลกลางเขาใหญ่มากใช่ไหมครับผม มันก็เลยต้องทำที่ปรับไว้ 2 อันเลยผมก็ไม่รู้นะ จะทำมันทำไมไว้ 2 อัน แต่ก็เออเจ๋งดี ผมไม่ค่อยเจอในรถคันไหน ไม่เคยเจอเลยดีกว่า เพิ่งเจอในรถคันนี้ที่ปรับองศาของลมเนี่ยได้ 2ทางนะครับ ข้างบนอยากไปซ้ายข้างล่างอยากไปขวาก็สามารถทำได้เป็นทั้งสองฝั่งเลยนะ เออเจ๋งดี ต่อมาเรามาดูข้างหลังเจ้า X5 คันนี้ดีกว่า คือแค่ขึ้นก็รู้แล้วว่ามันใหญ่มากว่าหัวผมเลยเยอะแยะเลย พื้นที่เท้าผมเลยเยอะแยะนะครับ โอเค เข้ามานั่งแล้ว หูสบายมากใหญ่มาก คือมันเป็นรถ SUV คันหนึ่งที่สามารถนั่งได้ 5 คนแบบสบายๆเลย และอยากให้เห็นตรงนี้นะครับ พื้นตรงนี้เนี่ยมันสูงซะจนมันไม่มีอะไรมาบังนะครับ ปกติเราจะเห็นเหมือนมีสันตรงเนี้ยมาบังเวลา แล้วเวลาคนนั่งตรงกลางตรงนี้เนี่ยมันจะนั่งไม่สบาย แต่ตัวนี้เนี่ยคนกลางเนี่ยสามารถเอาเท้าวางไว้ตรงกลางได้เลย และอยากให้สังเกตตัวเบาะนะครับ เบาะเนี่ยเขาจะแบนเป็นองศาเดียวกันหมดเลย บางคันเนี่ยตรงเนี้ยมันจะนูนขึ้นมาอีกนิดนึงทำให้การนั่งตรงกลางเนี่ยมันไม่สบายเหมือนคนนั่งแถวข้างซ้ายกับข้างขวา แต่คันนี้ทำออกมาได้ดีเลย คือเป็นแฟลตหมดเลย ก็สามารถนั่งแบบ 5 คนสบายๆไปได้เลย อยากรู้ขนาดของผมเนาะจะได้เอาไปเทียบกันผมสูง 2013 หนัก 90 ผมสามารถนั่งและนั่งข้างหลังรถคันนี้แบบสบายๆเลย เสียดายอย่างเดียวที่เขาน่าจะมีก็คือการปรับองศาของเบาะได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ หรือว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนออกมาหน่อยนะครับผมแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนตัวก็ถือว่าทำออกมาได้ดี มีม่านข้างมาให้ทำให้เรารู้สึก p r i v a t มากขึ้นนะครับ ตัวกระจกเอง กระจกผมอยากให้เห็นไซส์หน้าหลังนี่คือแบบไซส์มากมามาก คือนั่งรถคันนี้ไม่รู้สึกว่ามันเล็กเลย มันกว้างแบบกว้างกว้างเลยสำหรับรถคันนี้ ข้างหลังมีแอร์2ตอนให้นะครับผมสามารถปรับซ้ายปรับขวาได้เลยแล้วแต่เราชอบ แล้วก็ใครที่ซื้อรถคันนี้เพื่อลูกน้อยนะครับผมเพิ่งมีลูกน้อยนี่แบบ ผมบอกเลยว่าสบายแน่นอนถึงคุณมีลูกใหญ่นะ เอาง่ายๆ คือมีไซส์แบบปกติคนไป 5 คนรถคันนี้สามารถทำได้เลย และอยากให้เห็นราคารถคันนี้มาก เพราะราคาเนี่ยมันจับต้องได้จริงๆสำหรับ BMW X5 25D S-Drive คันนี้ ผมขายอยู่แค่ 1,790,000 บาทเท่านั้น คือราคาเท่า Fortuner ป้ายแดง แต่คุณได้ BMW X5 เป็นไซส์ใหญ่เท่า Fortuner ไปขับได้เลย แล้วได้เป็นใครที่ห่วงว่าซื้อรถยุโรปแล้วกลัวเรื่องเติมน้ำมัน รถคันนี้ได้เป็นดีเซลอีกต่างหากด้วยประหยัดแน่นอน และไม่พอนะครับ รถคันนี้วิ่ง 110,000 กว่ากิโลเท่านั้น แล้วก็เป็นรถปี 2015 ดูแลมาอย่างดีเข้า service ตลอดทุกระยะทาง สามารถซื้อไปขับได้เลย และราคาผมขอย้ำเน้นย้ำอีกทีหนึ่งอยู่แค่ 1,790,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาถูกที่สุดในตลาดณตอนนี้เลย จัดไฟแนนซ์นี่แทบจะไม่ต้องดาวน์กันเลยทีเดียวสำหรับรถคันนี้ ก็ถือซะว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกนะครับสำหรับคนหา SUV ขนาดใหญ่อยู่แล้วมีงบอยู่ไม่เกิน 2 ล้านอยู่ล้านปลายๆผมว่ารถคันนี้คุ้มค่ากับสตังค์ที่ออกมาจากกระเป๋าตังค์คุณแน่นอน และใครที่อยากรู้เกี่ยวกับรถคันนี้เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟแนนซ์หรือว่าเกี่ยวกับตัวรถนะครับ สามารถติดต่อมาทางช่องทางนี้ตุ๊บตับตุ๊บตับได้เลยนะครับผมหรือว่าใครที่อยากจะขายรถแต่ก็ไม่รู้จะไปปรึกษาที่ไหน สามารถ ถามเรามาได้นะครับ ตามช่องทางนี้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Line หรือเบอร์โทร ส่งรูปส่งสำเนารถมาให้เดี๋ยวผมตีราคาไปให้ ถ้าราคาได้ผมไปซื้อถึงหน้าบ้านคุณแน่นอน ไม่ใช่แค่เฉพาะในกรุงเทพนะครับ ต่างจังหวัดผมรับหมด โทรมาคุยกันได้นะครับทำตามช่องทางนี้ได้เลย แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปต่อไปเรื่อยๆ นี่เกือบจะ 200,000 แล้วนี่ตอนนี้180,000 กว่า sub แล้ว ขอให้ไปถึง 200,000 เร็วๆแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนที่ดูอยู่นะตอนนี้ช่วยกัน sub กันเยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะโอเค แล้ววันนี้ คงมีเพียงเท่านี้แล้ว เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่รู้จะเป็นรถอะไร เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ